บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ นำโดยคุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี ในฐานะหัวหน้าทีมภาคเอกชน และคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ได้ร่วมประชุมโครงการประชารัฐ ภาคการศึกษา Connect Ed ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้มีการแนะแนวทางในเรื่องหลักการและดำเนินงานของ Connect Ed พร้อมทั้งความเชื่อมโยงระหว่าง E5 และ E3 หลังจากนั้นได้มีกิจกรรมกลุ่มย่อย ซึ่งเป็นการนำเสนอโครงการจากตัวแทนโรงเรียน จากนั้นคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ได้ร่วมประชุมหารือกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคี พระนครศรีอยุธยา วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด โดยได้นำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร และการแปรรูปสินค้าจากชุมชน เพื่อเสนอแนะการดำเนินงาน และพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามแนวทางของประชารัฐ ในช่วงบ่ายคณะผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เดินทางไปที่วัดทางกลางอำเภอบางปะหัน เพื่อมอบสิ่งของ ผ้าห่ม อุปกรณ์การเรียน ให้กับเด็กและชาวบ้านประจำปี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางปฏิบัติสืบต่อไป ไทยเบฟร่วมสานพลังประชารัฐ ขับเคลื่อนทุกกระบวนการก้าวสู่เป้าหมายที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน